เาเป็นคนน่ารักค่ะคือน,นี้เขาน่ารักอะไรเงี้ยวันนั้นเราก็ชอบก็รู้ว่าเพื่อนๆก็จะแบบว่าแอบบแอบบกรี๊ดเขาอยู่แล้วบรรดาสาวโสดทั้งหลายไม่โสดก็มีเชียกก็เชียกก็กรี๊ดอยู่ใช่ห <c oughs> อมเลยใช่ถูก <c oughs> ไม่ว่า <c oughs> ไม่หว่วงคือแกได้อยู่กันเหมือนเพื่อนมากเลยอะค่ะกับดิกะอะคบกันเหมือนเพื่อนกันแบบว่าสบายใจอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็รู้จักในใสายกรารแล้วค่อนข้างชอบอะไรแบบ คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นทำเ,เป็นเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเราเล่นกันเหมือนเพื่อนอะเราไม่ได้ซีเรียสหรือห่วงเขาในความรู้สึกที่มันเหมือนความรู้สึกของคู่รักอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออเขาหล่อมากเลยคุณพูดรอบที่สิบแล้วนะคะกลัวไหม,มก็น่ารักค่ะเขาก็น่ารักเขาหล่อกเขาหลอ,ลอค่ะภูใจที่เขแฟนหล่อเออก็สมว่าขนาดนี้ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจ คุณเขายังไงนะคะที่เขาเหมือนว่ากอูงให้เราแล้วก็ขอบคุณเขาตรงนี้อะไรเงี้ยถ้าเขารู้ว่าชมว่าเขาหล่อเขาก็จะดีใจมากเนี่ยในควดีในความรู้สึกเราหล่อไหมเขาก็น่ารักนะคือเราอไม่ได้มองเขาที่ความหล่ออะค่ะคือเรามองเขาที่ว่าเขาเขาทำให้เราสบายใจในในจุดในข้อดีของเขานะคะที่เป็นข้อดีที่ทําให้เรารู้สึกว่ายึดติดได้เพราะรู้สึกว่ามันเขาเป็นเซฟโซนของเราอะค่ะ แล้วก็แบบให้กำลังใจไม่ค่อยทะเลาะทะเลาะกันน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความเขามีความเป็นตัวเองตัวของตัวเองสูงเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเราสองคนสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองกันได้แต่แบบมาเจอกันครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราไม่ต้องเปลี่ยนเขาก็ไม่ต้องเปลี่ยนคือเข้าใจในหน้าที่การทํางานกันเขาเข้าใจในงานของเกสแบบมาก บว่าก็ไม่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 มีปัญหาอะไรเลยไม่ดูไม่ดูใช่ป้าก็ดูค่ะก็ติดตามผลงานอะไรเซลออกอาการเซลแบบกึ่งกึ่งหวงหวงเลยไม่มีค่ะไม่ค่อยเพื่อจะแบบว่าเออเซลแบบโอ้โหอันนี้แบบอันนี้แมดูเดือดนะอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นก็เซลแบบเซลแบบขำๆอะไรค่ะไม่มีการแบบว่าถึงจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ อ่ะเกิดจัดเต็มแล้ววาเลนไทน์จ้าวาเลนไทน์เนี่ยยังคิดอยู่เลยเนี่ยอีกสองวันยังหาที่ลงไม่ได้เลยอ่ะยังไม่รู้เลยว่าจะไปกินข้าวที่ไหนก็บอกเขาแล้วว่าถ้าไม่กินที่ไหนถ้าไม่หามาหาที่กินไม่ได้ก็มานั่งกินชาบูกันที่บ้านดิฉันกับครอบครัวดิฉันมันก็เป็นวันของความรักเหมือนกันอ่ามันไม่ได้ว่าต้องเป็นแคสองคนถูกไหมคะก็นั่นแหละเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้านอาหารนะคะเขาก็ต้องเว้นระยะหา่างแล้วเขาก็รับจํานวนโต๊ะได้น้อยขึ้นเพราะฉะนั้นนะก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องไปกินแย่งกินกับใครไปอยู่รวมกันกับใครไม่ได้ซีเรียสวันเขาเป็นคนไม่ซีเรียสเรื่องแบบ <Okay. S 1> วาระโอกาสเทศกาลมากะอะไรเงี้ย <Okay. S 1> ก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็คุยกันแล้วถ้า อะไรไม่เราไม่รู้จะไปกันที่ไหนก็เราก็กินชาบูกันง่ายๆที่บ้านเราสั่งอะไรมากินกันอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆก็ได้ <c oughs> ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่อ่ะโอเค <c oughs> เป็นฟีลนี้นะง่ายๆบ้างไม่ได้จําเป็นจะต้องไปกินแบบที่ร้านอาหารอะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> เอาง่ายๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับคนนี้มองอนาคตร่วมกันไหรอจริงๆแล้วอ่ะก็มองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ที่ที่เหมือนแบบที่รู้สึกว่าเรา เรามาเจอกันในช่วงเวลาเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนเขาสพอร์ตเราในหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราเรามีเป้าหมายในการทํางานชัดมากขึ้นบางาทงาีเราทํางานเราคบกับบางคนที่ปัญหาเอาเพิ่นขึ้นเราเราครบกับบางคนที่แบบเรามีปัญหาเรื่องความรักมากชีวิตเราก็จะโฟกัสแต่ความรัก แต่พอมันไม่ได้มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับความรักให้เราจะต้องโฟกัสหรือมีปัญหามากอะแล้วก็พุ่งทุกอย่างก,กับงานเลยเพราะฉะนั้นปีนี้เกรแบบลุยงานล้วนๆจะได้เห็นในบทบาทอีกหลายๆอย่างที่ยังไม่เคยเห็นอย่างนี้งานพิธีกรก็ทําเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะ mm. ก็รู้สึกว่าโอเคเราได้โฟกัสกับงานมากขึ้นก็ดีใจที่เขาแบบซัพพอร์ตในด้านตรงนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเวลาเลยเ mm. วลาที่ไม่ได้เจอกัน ก็โอเคขับรถมาเจอกันหน้านบ้านขับมารถมากินข้าวแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าโอเคพพอร์ตซึ่งกันและกันยอะไรเงี้ยค่ะถือว่าลงตัวที่สุดเลยค่ะแน่ก็ลงตัวค่ะถือว่าลงตัวเลยใช่อนาคตร่วมกันเป็นเรื่องของอนาคต <laughs> อนาคตก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตไปแต่ยังไม่ใช่เร็วนี้ค่ะตอนนี้ก็ยังสนุกสนานกับการทํางานอยู่เราออกมาเป็นอิสระแล้วก็เริ่มที่จะเหมือน เหมือนเราเริ่มเป็นคนใหม่อะเราเริ่มได้ทําอะไรใหม่ๆได้แบบว่าได้ได้ออกมาทําอะไรใหม่ๆได้เป็นตัวเองมากขึ้นได้ทํางานกับคนกลุ่มใหม่ๆเลยเนี้ยค่ะมันก็เริ่มเริ่มเหมือนเหมือนจุดไฟครั้งหนึ่งอะเลยยังไม่ได้อยากคิดในเรื่องของการแต่งงานวางอนาคตชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเรายังไม่สามารถที่จะดูแลครอบครัวเราได้ได้ดีขนาดนั้นเลยตอนเนี้ยเกษยังออกมาทํางานทุกวันเลยอย่างเงี้ยอะไรนะคะที่บ้านห่วงหรือเร่งหรืออะไร คุณพ่อมีถามบ้างอะไรเงี้ยเพราะคุณพ่อก็จะอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่เราใช่แนละ้วเราเป็นลูกคนโตด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะถามแบบว่าเออเออวางคิดอะไรยังไงไว้บ้างอะไรยเงี้ยเราก็บอกว่าเราก็คิดไว้แต่ว่า อีกปีสองปีนี้ยังไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าเรายังอยากที่จะทํางานอยู่แล้วเหมือนเราเริ่มมีไฟอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยอยากที่จะลองทําอะไรที่เรายังไม่เคยทําแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่กําลังเตรียมงานอยู่อะไรเงี้ยค่ะพอเราบอกไปปีสองปีพ่อว่างไงบ้างว่าไม่ใช่ปีสอไงปีที่เธอใจแรงไหมก็มีเพ่อบา้าง,งนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ได้กดดันนะคะคุณพ่อคุณแม่แบบเลี้ยงแบบไม่กดดันชีวิตเป็นของเราเลย สบายๆเขาก็แค่แบบว่าเออซัพพอร์ตอะไรเงี้ยให้คาแนะนำเฉยๆยังไม่ได้ทีเซ็นว่าจะขอแต่งงานยัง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 ไม่มีแน่ๆภายในปีสองปีนี้ไม่ได้เขียนข่าวแน่นอนยังไม่ใช่อะไรนะคะอะไรนะโอ้ยอันนี้ก็ไม่รู้นะคะคุณก็ต้องไปถามเอาเองไม่รู้ไม่แกนหรอแกนเพี้ คิดว่าไม่น่านะไม่น่าเหมือนกันเพราะตอนนี้แกนก็กำลังยุ่งออกซิงเกิลของตัวเองพราเขาเพิ่งออกมาแบบทำเองไงคะก<ม>็จะยังยุ่งในอีกปีสองปีนี้แน่นอนไม่ใช่แน่นอนไม่แสกี้ด้วยไม่แสงห้ามแสงเออ